บายดีพี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้แม่น้อยสิมาต้มหมี่สู่สาวอ้นกับสาวนกกินพี่น้องจ้าแล้วก็ต้มใส่อันนี้เรือซินดาดมือนะพี่น้อง สิปรุงน้ำข้างหม้อเรียบร้อย
มีเลย
สิใส่แจ่วอันอันหมี่เนาะแม่น้อยเนาะ
แจ้ง เครื่องปรุงมีลงเลย เอาเต้าหู้ลงไป
เอาเต้าหู้อีหยัง
บ่พูดเอฟ ซี บางคน
เอาเครื่องลงเลยเด้อจ้า เลยมื้อนี้มานั่งกินหน้าบ้านเนาะแม่น้อยเนาะมากินกับสาวอ้นพี่ เอาผักลงเลยจ้าบัดนี้
อ่าผักกับเป็น
แม่นความเขา
แล้วแล้วบัดนี้ก็สิเอาหมี่ลงไปเด้อจ้า
เอามีลงเนาะผักสุกละ
แม่น
ได้สิเทเลย
ป้าเทเลยพี่น้องกินใส่ชาม
เทใส่ชามเลยนะพี่น้องเด้อเทใส่กะละมังเลย
ป้าโถ
มีกะละมัง ให้
ป้า
ของหนาว
ซาบักใหญ่เลยเนาะแม่น้อยเนาะ
แม่นโอ้บัดนี้
มากินนำกันเด้อจ้าพี่น้องสุขุสุคน
ยกขึ้นผ้าเขา
ว้าว สบายดีพี่น้อง
ต่อพี่น้อง
สวัสดีจ้า
มาเมื่อเราเฮ็ดหมี่สิกิน
ต้มมา มาจ้าพี่น้อง
น้ำบ่ได้
ป้าสุดพี่น้อง
เป็นกะละมังเลยเด้อ สบายดีจ้ะพี่น้อง
ผมบ่
แซ่บบ่ฮะ
ผู้ที่เถื่อนมาอยู่บ่สองเจ้า
บ่ไร
บ่คือกัน
เราเฮ็ดคลิป
เราเฮ็ดคลิป
เราเฮ็ดคลิปช่วงนี้เราบ่ค่อยเม้นได้
เราบ่ค่อยเม่นเขาคอมเมนต์คลิปเพิ่นอยู่
เราบ่มีเวลาคอมเมนต์ได้
แต่ข้อยเห็นเม่นช่องบ่าวภาพอยู่นะ
บ่
ดู
อืมแต่ช่องแต่เฮาบ่ค่อยเห็น
เออแม่นแม่น
ไปช่องบ่ภาพ
เพิ่นไปส่งครูบ่าววะเนาะเนาะผู้ดีเถื่อนเฮานี่
ไปช่องผู้บ่าว
หายแล้ว
หายแล้วเด้อผู้ดีเถื่อนนะคิดฮอดเด้อมาเม่นเด้อ เนาะอ้น
บ่แม่นเราเฮ้ย
บ่มีคนเว้าอันแบบว่าเว้าแล้วเว้าคักเนาะ คำคอมเมนต์ของอันนั้นนะของเราแต่ละเม่น
คอมเมนต์เราเป็นกันเอง
ยาว
เราเป็นกันเองเราให้กำลังใจพร้อมอย่างเนาะ
อืม แบบอยากคล้ายๆคนรู้จักเรื่อง นิสัยใจคอกันมาก่อนอะนะทำนองนั้นเข้าใจทุกอย่าง
แม่นแม่น หลายอันนี้เขาสิหมดอยู่บ่นี่
เออ
อ่า เป็นกะละมัง
ตอนไหน
นอนอยู่ในห้องห้องมัน อืมมันยังบ่ทันหิว
อืมดีๆเข้าบางอย่างนะ
เอารอบดึกมาเนี่ย
รถมานอนกันพี่น้อง
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นสิไปต้มมาม่าพี่น้อง มื้อเช้า
แม่น
มาม่าข้อยก็มีว่าซั่น คือบ่ใส่ไข่
อืม
มา เนาะ ลืม
เปลืองแต่ละกัน
อุ๊ย
มันมีละมีหลายอันหลายแนวอยู่เพื่อนมันเลย ก็เลยบ่ใส่
เพื่อนข้อยก็มีว่ามาม่าต้มอยู่นี่เลยว่าซั่นผักก็มีว่าไข่ก็มี
เพิ่นว่า เอาแล้วคันสั้นแล้วบ่ต้อง มือต้มอยู่เพื่อนได้ว่า ยัดไปนี่เลยดอกจัดจัดจัดแต่เช้าก็อยากกินอยู่บนนอน
ต้มอยู่นี่แหละสิกินนำ
แซ่บอยู่บ่
นะ
แบบ
เอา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 รอบดึก
กัดมาพริกกะปิน้ำเนาะค่ะ
เอาบ่
จังได้ขาดผักอีก
ไปสิเปล่า
ไปไหวแล้วบ่
เอาไว้แล้วเปิดไว้เอง
ขาดผักกับกะปิ
อ่ะแป๊บนึง
บอกแพงไหมบอกกินบ่บอกแพง
แม่
หึ มันบอกกินบ่บ่บอกบอกแพง
นั่งเบิ่งคลิปอยู่
กินนี่ก็ไปหาอาบน้ำแล้วก็นอนแล้วบัดนี้
อืม
เด็กเหรอ นั่งคุยกันจนดึก
อืม อืม
กินหอมปากหอมคอ
เบิ่งโมงกันแล้วพี่น้อง
อืม
อ่าสามทุ่มครึ่ง
อยู่นี่ไหน
แม่นแล้ว
สิบโมงบ่
สามทุ่มครึ่งเก้าโมง
เก้าโมงจ้า
เอาบ่คือ
เก้าโมงครึ่ง
เมื่อกี้เขาก็ยังบ่ฮู้นะเออเสียไปทำงานไทยเลย ตีหนึ่งตีสองกับหนึ่งโมงหนึ่งโมงสองโมง
หนึ่งโมงกลางคืนบ้านเขาเอิ้น
นั่น เขาว่าว่าอัน
เขาเอิ้นเที่ยง
เที่ยงกะเที่ยงรอบบ่ายบ่ายแล้วบัดนี้เฮาผัด หนึ่งโมงสองโมงบ่เฮาบ่ได้ว่า
เรื่อง
อืมเบิ่งพี่น้อง
อีกเอาเอา
นั่นแหละยังว่าเพิ่นบ่เอาออกแล้วถุง
จัดไปจัดไปเอาเอา
พี่น้องเฮาบ่เอาหดอันนี้ออก
ถุงยาง
เอา
บ่ได้เห็นได้นะ
อ้าวต้ม
เอาออกอันนึงเหรอนะ
จักของไฟดอก กับมะเขือยังว่าบัด
กะปิเฮาได้กะปิเฮา
สิได้ยาวๆ
เอา
เอาเนี่ย
เอามาวางโลด
เอาข้าวมาว่าพี่
คือแบบ
วางโลดเลยเออวางได้
เดี๋ยว
รัดเลย
กะปินี่คุ้มนะบักหลายหนึ่ง
โอ้ยเราจะได้เดือนพุ่น
อืม เมื่อปีพุ่นแล้วจะบอกแต่เดือนข่อยว่า
ข้อยก็ว่าอยู่
เมื่อปีเนาะ
อืม
มันหลายคุ้มเลยพี่น้องเลย
กระปุกกระปุกนั่นกับคันแม่นเจ้าบ่เฮ็ดอันนั้นกับ
อืม มาคาบไปแล้วของข่อยนะ
โอ้ย ได้หลายเดือนเติบ
มาคาบข่อยเสียดายเนี่ย อันนั้นแซ่บได้เนาะแซ่บคนอันหนึ่งเนาะ
เบิ่งพี่น้อง
อืม
แซ่บอันนี้กระปู
แซ่บกว่า
ปลากุ้งฮะ
อันนี้
ปลากุ้งแซ่บกว่า
อืม ปลากระปิอืม
ปุ๊กอะไรนี่ค่ะ
ถ้าแม่เจ้าแม่เจ้าซื้อ
จังแม่แม่เขาซื้อ
ไม่ชื่อ
สาวปลายบ่ด้วยว่า
ว่าซื้อตั้งแต่มื้อดองพุ่นล่ะจักสิ
สาวร้อน
แม่ดอง
มาเฮ็ดหยังนี่แหละ
ยังมาเฮ็ดแจ่วกะปิ
แล้วบัด บ่บัดในกระปุกนั่นปัดยังบัดนี้เฮ็ด
แจ่วกะปิจิ้มหมู
ยังบ่พอ
หมูต้มน้ำปลาป่ะ
แม่คือว่าบ่ได้เฮ็ดได้
เออ เฮ็ด
อืมเห็ด
บ่ได้เฮ็ด
หมูเละก่อน
เฮ็ดบ่
หมูเละ
เออนั่นแหละ
ต้มเปื่อยโพด
โอ้เขาข้างเว้ยพอเรายังบ่พอยังบ่พอเอาอีกแต่ว่า
บ่ค้างปลาไว้พากันมานอนบัด
โอ้มันพอแล้วข้างแรกอะเขาสั่งให้ข้างอีก
นอนบ่
บ่
อืม
มันยังบ่เปื่อยเนาะทำอีปรุงแล้วนะ
เปื่อยแล้วมันสุกแล้วเขาว่ายังบ่พอว่ะ
นั่นแหละ มันยังบ่มันยังบ่เปื่อยว่ะ
มาบ่าวข่อยแหละ
บอกวันเราข้างแล้วของเราผมไปข้างไว้ คืนของมือใหญ่เราเนาะนี่จ้ะ
อืม
อืม
เละซะเลยบ่เป็นกินมัน
เงาไหม แซ่บเนาะ เอานี่นะ มีปลาพร้อมแน่นอนเนี่ย ใส่หมดเลย
มาพี่น้องสดฮ้อนๆ
งานพักกันเลยบัดนี้ แบบ แซ่บน้ำกันเลยจ้าพี่น้อง
รอบดึก สามทุ่มแล้วพี่น้อง
เราก็สามจุ่มบ่เด็กคนไทยเนาะ
ตัวผักซีเขาก็ซื้อได้นี่
อืม
ไม่ใช่
ไทยอันนี้ก็ได้บ่
ใช่หอมเลย
อืมเขาบ่ได้ใส่นะเขาบ่เคยใส่นะ
แล้วแต่แล้ว แล้วแต่คนมักนะ
เขามักใส่กะหล่ำผักซี
โอ้
แต่ผักสลัดนะเขาบ่เคยใส่
ตัวมีใส่ผักตำลึงค่ะผัก
สลัดแซ่บ
เออผักตำลึงก็แซ่บ
ใส่ผักกาดทำเรื่องก็ใส่
ผักตำลึงกับผักบ้วงค่ะแล้วเราไปเก็บมันใบคนๆนะ
ใส่สลัดเด้อพวกเจ้านะ ไอ้โลดเขาจะตัดตัดครึ่งแล้วก็ ผึกลงเขาเดียว
เจ้าเคยกินบ่ผักสลัด <laughs> เฮาเฮ็ดลองเฮ็ดกินเท่านึงก็เป็นตากินอยู่
อืม บ่เคย
เดี๋ยวเคยผัดผักอื่นน่ะมันเห็นสลัดเดี๋ยวลองผัดเพิ่น ผัดผักสลัดมัน
แซ่บบ่
ได้ไหมล่ะ
ได้เป็นหยัง ก็แซ่บคือกันแต่คล้ายๆแบบคนเฮายำสลัดนี่นะ
อืม
อือฮึ
นะครับ อืม
พากันนั่งลมกันจนเดึกจนว่าสามทุ่มครึ่ง
ลงเรื่องไปทำงานอยู่ไทยเนี่ย
ลมเรื่องผีพี่น้อง
เรื่องผีเยอะตลอดเลย
เช่าห้องแล้วพี่หลอกเนาะ
อืม
อยู่สวรรค์นี่ได้ลงหนังในเขาว่าผีเหี้ยน
มีบ่
เฮ้ย เข้าไปนะฮะคนขี้ลุกละเย็นจะได้หาเข้าไปในซอยนะฮะ
บ่เคยแล้ว
โรงหนังอยู่ไส
โรงหนังสอนเขตเลย
ไม่ใส่ลงหนังสวรรค์เสียเขายังบ่เคยเห็น
เออคือบ่ฮู้จัก
ว้าแคมโค้งเขาได้ซะ
ข้อยก็ เออ เขาบ่ฮู้เขาเว้าความซื่อรถ
บ่ฮู้จัก
ว้าอีแม่เพิ่นเล่าสู่ฟัง
ข้อยคือกันกับนางอ้น อยู่สวรรค์ละล่าในเฮาเนาะอ้นเนาะ
แม่เคยสิบอกเฮาเคยไปโรงงานเลยอยู่บาง
เออวงรักไฟผ้าใหญ่ๆแดงๆนี่แถวห้องหมอฮะ
เตรียมของ
เออ
เออนั่นแหละโรงหนังเก่าตะกี้แต่ดึกดำบรรพ์พวก
อ๋อ
อืมหนาพี่เฮียนบ่แถวน่ะ
เอ้ยจีกจอมาใส่เลยกับโป๊บกับโป๊บสนั่นหวันไหวนางอีนาคนี่แหละตอนน่ะคนซ่าคนลือแต่หึงแล้วเนาะแต่อีแม่ยังน้อยๆอาลีนั่นแล้วเขาซ่า
จักแม่นบ่แม่น
บ่โรงหนังอยู่เซโนเฮานี่เฮ็ดหยังจังหวัดยุบเนาะ
เลยปิดเลย
อืม
เข้าฝรั่งเศสนะ
อื้อ
โรงหนังเฮา
โรงหนังเซโนนี่
เก่าแห้งเลยเนาะ
เข้าไปในในนั้นมีแต่ตั้งเรียนคือโรงหนังเลยเนาะ
อืม
เขาคือบ่รื้อฟื้นคืนเนาะ
หากเด้อบ่ขออันเพราะว่าบ่อยากลื้อพื้นอะไรมัน เข้าไปในเขาไปขี่ไปเหี่ยวซะจน
บ่โละใหม่เบิดแล้ว
ของบ่มีคน
เฮ็ดใหม่หมดเลยใครอยู่เนาะคักแล้วก็เฮ็ดใหม่หมดอือ
อืม
อืม
มีโรงหนังค่ะ
เวียดแก้วแถวนั่นแหละ
กี่เนาะ
โละใหม่แล้วจัดขึ้นหั้นนะ สวรรณเขตบ่มีโรงหนังพี่น้อง คันมีคนคือสิเข้าดีว่ะ
มีเอฟเฟกต์ เขาปิดแล้ว
บ่มีคนเข้าหรอกสมัยนี้เขาเบิ่งโทรศัพท์
มันแพง ค่าบัตรนะค่าเขาว่าเขาเบิ่งไอเต็กยุบเลย
คนหนึ่งค่ะนะ
ห้าสิบพันบอกคนหนึ่ง
ช่วงเขาอยู่นะอื้อ
อืม
ผู้หนึ่งห้าสิบพันเขาสิเข้าไปเบิ่ง
แม่
เข้าไปในทางอิฐนั่นแหละ
อยู่ไทยยังบ่ได้ฮอด
มีบ่ไอเต็กฮะ
มีอยู่ไอเต็กนั่นในตึกตัวทางพี่เด้
บ่รู้จักเลยข้อย
ร้อยกว่า
บ่
โอ้
บาท
เคยเข้า
ยก็เปิดให้เบิ่งแล้วเอาจนเราจากไปก็ทีนู้นก็ปิดแต่เบิ่ง
คนห้าสิบพันบ่คนหนึ่ง
แพงอื้อแพง
เสาร์อาทิตย์น่ะแพง
จำเดียวกับจ้างคอนเสิร์ตเขาไปเบิ่ง
โอ้ย
จันทร์อังคารจัง
พอดีแล้วถ้าจะเข้าเบิ่งห้าสิบพันลุกได้เนาะ
อืม
คือว่าซาวใบพัดนี่นะคือปากคือ
ขาเช่ามันแพงเลยจ้ะ
อืม
ห้องแอร์เอ๊ะอ้าว
ไฟกับแอร์เนาะ
อืม
ให้ได้เขายังอยู่ได้เขาเห็น
ร้อยกว่าบาทเนาะ
ร้อยกว่าบาท สักร้อยเท่าใดบุ ร้อยเก้าเก้าโอ้
เป็นน้ำหนังตามหนัง
เป็นน้ำวันอีกได้ อันนั้น ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่อยากแพงอยู่
อืม
จันทร์อังคารอยู่ปานใด
นี่มันมันผักเนาะศุกร์เสาร์อาทิตย์
พวก
น้ำหนังดังพร้อมมันบอกมันขึ้นกับอันหยังราคาหนังนะ
อืม
แม่นคือมันนังพอไปขึ้นน้ำวันผมจ้ะ
อืมราคาหนังแล้วก็วัน
เดี๋ยวนี้ฮะ เขาไปเห็นวันนี้มีแต่เขาออกไปงานเขากลางแล้วเดินมุงเงียงอ่ะ คนละสามพันสิบพัน
กลางแป้งเลยนะฮะ
จ้างเขาไปเบิ่ง
เขาให้เบิ่งฟรีได้นะบ่แม่นบอก
บ่เสีย
เนาะบ่ได้เสียเงินเนาะ
เด็กน้อยละสิบ่เด็กน้อยไปเสียเงินกับผู้ใหญ่คือเฮานี่เสียผู้ละสิบพันสิบพัน
โอ้แซ่บเลยเนาะ หมดได้นี่เฮานี่เนาะ
คันว่าพูดขออนุญาตเขาออกไปใส่เบาเขาก็จำตานี่แหละเอาแขนยื่นให้เขาแล้วก็เออเขาหูว่าเฮา
เบิ่ง
อันนั้นคอนเสิร์ตอันน่ะ
เขา
เอาประจับตา
โหเป็นโรงหนังเลยเขาทรายหนัง แล้วก็เขาเอาผ้าข้างเขียวข้างนะพวกเขาฉลาดเขาอยากเสียขึ้นกกไม้เขาไปเบิ่ง
อืม
พวกเขาฉลาดอยากเสียเงินหะนะ
แล้วไปเนาะ
แล้วไป เดี๋ยวนี้บ่อยากมีแล้วแต่มันคนมีเนาะ
งูเกี่ยวจะสิว่าจังได งูเกี่ยวเจ้าสิว่าจังไดเนาะฉลาดหลายเลยเนาะ <laughs> บ่อยากเสียเงินในหมู่มันคืองูเกี่ยวตายหามเนี่ย
ขึ้นผู้ใดกกไม้ผู้ใดมันประเทศหมดเนาะจอบักใหญ่ในกลางเดินเขาอ้อมมาที่เขาบอกเอานะ
อืม
คนเขาไปนั่งเบิ่ง
อันบนบางหนึ่งนะคะคอยอยากเข้าอยากเข้าอยากเข้าไปเบิ่งหม่องเขาเห็นว่าเป็นผีเป็นผีนะ
โอ้ยถามนางนัดเลยเขา
เออบ้านพี่ชิง
อืม
เป็นตา
มัน
เขาบ่เคยเขาเขาบ่เคยเขา
ย้านอยู่บ้างอ่ะ
นี่คือ
เข้าไป
คนเขาใช้อนากาศไว้มาเฮ็ดจะเฮาเวลาเฮาย่างรอมืดๆแล้วกัน
เออใส่หน้ากากกันแว่แม่นใช่
มันเป็นรูปผีหมดเนี่ย
อืม
จะมีหยัง
ลูกกระตา
มันหนาที่เราเขาอ่ะ
ลูกกระตาอืม
ที่กระสอบกระซื้อเรียกกันนั่นน่ะ
เฮาว่าคันแม่นไทยเฮ็ดนี่เป็นตาย้านเลยอยู่
อืม
เนาะ เฮาบ่เข้าเลยเขาย้าน
นี่ของลาว เขาบ่ได้ดอกยันลือไป
มันตึบอีดีได้อยู่ไทยน่ะมันเป็นห้องเลย
อืม
แบบมีเสียงอีกเนาะ
อืมเฮ้อแบบมัน
เสียงฮือนำเนาะ
เสียงเย็นๆก็เข้าไป
อืม
อยากลองดูเนาะเฮาแบบว่าเขาสิย้านบ่เนาะ
อืม
โอ้ยอย่าแล้วเขาเล่นออกมาเลยเฮา
อืม
เฮาคนขี้ย้าน
ยังยินเสียงอยู่เนาะก็ยังโอ้เสียงมาหอน
เออ ว้ายคนห้องกันเนาะ
คนขี้ย้านบ่ได้ดอก
เสียง
ย้านหมดเขาก็
มันคือกันญาติ
ย้านได้อเฮา
ค่อย
เขาบางหน้าเขาสิกอดอยู่หั่นเลย
ย้านเป็นบางช่วงได้เป็นบางช่วงก็บ่ได้ย้านหยังใด
อย่านะ
ใจอย่างให้ระบ่ย่านยังหมดอีหยังมาควางหน้ายังบ่ย่านหมด
แล้วแต่ เออเป็นบางช่วง บ่บ่อยากให้ก็อย่ามันเป็นบางช่วงคือกันคนเฮาย้านนะ
บ่ย่านตลอดเฮานี่ระแวงตลอด
เพื่อนเอ้ยนี่ก็ย้านบ่
บ่
อืมเขาเราธรรมดาอะไรเงี้ยโอ้ยลุกได้ลุกก็ได้เอาอ่ะ
บ่ได้ย่านเฮือนละอ้วนบ่ได้ย่าน
หนึ่งโมงสองโมงก็ลุกมาย่างได้เนาะ
แต่ว่าแต่ว่าเฮารู้สึกว่าว่า
เฮาชินเนี่ยนั่นเราอ้นเนาะเพื่อนเราเอง
เจ้าที่ เพิ่นมาติมาเตือนเฮาอยากให้เฮารับเฮานอนพักผ่อนนะกลางค่ำกลางคืนเลยแบบว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดให้เห็นแต่ว่าความรู้สึกอันนี้แม่นาวเฮาลูกเขานะ
อืม อืม
แม่นบ่เฮาก็บ่ได้เบิ่งแบบเรื่องผีเรื่องหยังมันนะเฮาก็อ่านเม่นเข้าไปเบิ่ง TikTok เลื่อนเบิ่งมันนะเอ้าเบิ่งแต่เบิ่ง TikTok มันคนลุกบ่ซะ
อืม
มันคนของขี้เฮาลุกแหละ เฮาแหละเดตีนออกแล้วรู้สึกว่าเย็นเย็นตีนวาบมันนี่เออใจเฮาตกควบโลดแหละเออเพิ่นบอกให้เฮานอนเฮาก็
อยู่นี่ได้
นึกถึงเพิ่นเฮาก็กล้าเฮาก็นอนแล้วก็บ่เป็นหยัง
เคยว่าเขาบ่เคยฝันเลย
เพิ่นจะให้เฮานอนพักผ่อนนะนะเห็นเฮาลิ้นโทรศัพท์กูคืนกูคืนแบบนี้
อ้นเคยฝันยังบ่ มันนอนนั่นน่ะ
อันนี้แต่ผีไล่เฮา
ฉันถึงก็ดีฮะ
บอกว่าว่าอันยังฝันเห็นแบบว่ามันมีผีหายมาหลอกมาหลอนน่ะ
อืม เคยพันคนหนึ่งไป
เห็นผีอยู่ค่ะคือคนเฮาเนี่ยได้มันแม่นนั่นน่ะปุ่นน่ะป่วยในความผันนะเอิญพันสักนะแต่ว่าคือคนเลยว่าคือคล้ายๆกับผีปอบเป็นนะนะ
แต่ บ่แม่นพีนะ
เนี่ยคล้ายๆคือแบบ
คันพี่บอกไปฝันเห็น
อีหยังเขาห้องว่าแวมไพร์อ่ะจะคล้ายนั่น
หมาแล้ว แม่นอะไรสีดำโดดเข้ามาเลยแม่นโลด มาในกับศัตรูเฮา
แม่น
แค่นั้น
บ่ในความฝันมันจำนองนั่นน่ะนะอย่าไปคล้ายผู้ผีดูดเลือด ผีปอบแบบฝันบ่เคยดอกฝันว่าหน้าพุดหน้าป่วยมาแล้วใส่กะโหลกบ่เคยมี
ฟันแบบซอมบี้ยังเนาะ
อืม บ่มี เว้าความฝันนะจ๊ะพี่น้อง
เพลินเลย
เพลินเลย
เป็นอยากเบิดกันซ้ำ
อืม
หมดทราบหนึ่งเลย
บันนี้การน้องนัทกับซิเดล่าไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องนัทพ่อหวานแม่น้อยนี่เด้อจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ฝากช่องน้องนัท ที เค เอส นี่เด้อจ้า และก็น้องนิว ที เค เอส
บ๊ายบายจ้ะ
บ่าวแพนสาวนกจ้าบ่าวแพนคนขยันจ้ะพี่น้องไม่ขี้พอแอนะแล้วก็จ้ะพี่น้องบ๊ายบาย